พรุ่งนี้วันอะไรเนี่ย เฮ้ยพรุ่งนี้วันตรุษจีนวันหยุดพอดี ไปต่างจังหวัดบ้างดีกว่า
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มีคนเป็นลมค่ะ
ไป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 
คนคนนี้เป็นลมมา10 นาทีแล้วค่ะ
โอ้โห ตัวร้อนมากเลย แถวนี้ไม่มีคุณหมอเลยเหรอ
แถวนี้มันเป็นชนบทเลยไม่มีหมออยู่เลยค่ะ
งั้นขอดูอาการเบื้องต้นก่อน ไปต่างจังหวัดมาไม่มีหมอเลยแถมไปเจอเหตุการณ์แบบนั้น ต้องช่วยโพสต์ คนที่นั่นจะได้รับการช่วยเหลือ คนจะได้เห็นแล้วก็แชร์ไปไว เรียบร้อยแค่นี้ก็น่าจะช่วยคนได้แล้ว
เฮ้ยป้างดูโพสต์นี้สิ
เป็นชนบททำไมมันลำบากจัง จะเข้าถึงการรักษาก็เข้าไม่ได้ เพราะแพทย์กับอุปกรณ์ก็ดันไม่พอ ทำไมอะไรๆอะไรมันชอบไปกระจุกอยู่ที่เดียวหมดเลย
ใช่ปะลุงเราเองอะเวลาจะรักษาทีก็ต้องไปไกลๆนู่นเลยเพราะว่าโรงพยาบาลแถวเนี้ยมีน้อยมากและที่ใกล้ที่สุดที่บ้านเราอะก็ตั้ง24 กิโลเฮ้ยปางงั้นเรามาช่วยกันแชร์โพสต์ดีกว่าจะได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือกันสักที